ช่วงนี้มีเงินหมุนเวียนดี แม้จะมีรายจ่ายมากแต่บริหารจัดการได้ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้ทำนายดวงชะตาของท่านที่เกิดในวันพุธกลางวันนะคะ ในเรื่องของการเงิน ช่วงนี้ดาวการเงินโคจรเป็นมหาอุดในเรือนวินาศนะคะ มีรายได้มีสภาพคล่อง การเงินหมุนเวียนดี แต่ก็มีรายจ่ายเยอะค่ะ ต้องบริหารจัดการให้ดีนะคะ และคุณมีเกณฑ์ที่จะมีโชคลาภจากหลาย ๆ ทางให้ชื่นใจ เนื่องจากว่าช่วงนี้ดาวโชคลาภโคจรเป็นเกษตราธิบดีนะคะ ก็มีโอกาสที่จะมีโชคลาภ มีผลกำไรนะคะ มีผลประโยชน์ ได้รับโอกาสในเรื่องของการได้เงินได้ทองค่ะ แต่อย่างไรก็ดีนะคะ คุณจะต้องระมัดระวังในเรื่องของคนที่มาหยิบยืมเงินมาขอพึ่งพาอาศัย เนื่องจากว่าช่วงนี้ดาวเจ้าเรือนอริโคจรทับชะตาอยู่ ต้องแอบจนแกล้งจนเข้าไว้ถึงจะรอดปลอดภัยนะคะ ในเรื่องของการงาน ช่วงนี้สิ่งที่เคยทุ่มเทเอาไว้มาก่อนหน้าจะผลิดอกออกผลค่ะ เนื่องจากว่าดาวเจ้าเรือนการงานโคจรเข้าสู่เรือนโชคลาภนะคะ และสถิตร่วมกับดาวคู่มิตรด้วยนะคะ จะมีคนช่วยสนับสนุนให้การงานสำเร็จราบรื่นค่ะ และคุณมีเกณฑ์ที่จะได้รับโปรเจกต์โครงการที่ถูกใจ เป็นประตูแห่งความเจริญเติบโตรุ่งเรืองก้าวหน้านะคะ ยังไงก็ขอให้มุ่งมั่นตั้งใจสำเร็จแน่นอนค่ะ เนื่องจากว่าช่วงนี้ดาวเจ้าเรือนปุตตะนะคะ แปลว่าโปรเจกต์โครงการนะคะ โคจรทับชะตานะคะ ได้ตำแหน่งมหาอุดด้วย ก็เลยจะได้โปรเจกต์โครงการที่ถูกใจนะคะนำไปสู่ความเจริญก้าวหน้าในโอกาสต่อไปค่ะ ในเรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่แล้วช่วงนี้ดาวคู่ครองโคจรมนในเรือนวินาศนะคะ ไม่เป็นปกติค่ะ คู่ครองของคุณจะมีภารกิจมากมายนะคะทำให้ไม่มีเวลาให้กัน แต่อย่างไรก็ดีคู่ครองก็ยังเป็นกำลังใจอยู่เบื้องหลังค่ะ เนื่องจากว่าวินาศนะคะ แปลว่าเบื้องหลังนะคะ อยู่ติดกับลัคนาเลยนะคะ คู่ครองก็เลยเป็นกำลังใจให้ แต่ไม่มีเวลาให้กันค่ะ และคนโสดนะคะ ช่วงนี้จะมีคนเข้ามานะคะ แต่ว่าอย่างไรก็ดีอย่าเพิ่งเอิกกระเริก อย่าเพิ่งเปิดตัวนะคะ เพราะจะทำให้คบกันได้ไม่นานค่ะ ยังไงก็ต้องคบกันคบหาดูใจกันไปก่อน อย่าเพิ่งเปิดตัวค่ะ ในเรื่องของสุขภาพ ช่วงนี้ต้องระมัดระวังเป็นแผลในช่องปากหรือเกิดอาการร้อนในนะคะ ทานอาหารเผ็ดหรือทานของร้อนแล้วปากเป็นแผลนะคะ ปากอักเสบนะคะ เนื่องจากว่าช่วงนี้ดาวพุธนะคะ ดาวพุธที่เกี่ยวข้องกับตำแหน่งของปากนะคะ มาจากเรือนอริโคจรทับชะตาของคุณอยู่ค่ะ ช่วงนี้จึงต้องระมัดระวังในเรื่องที่อาจารย์บอกเป็นพิเศษนะคะ ในเรื่องของมงคลวัตถุที่อาจารย์อยากจะให้คุณพกติดตัวประจำตนนำมาอธิษฐานได้แก่เหรียญเทวดาพระพุทธและเหรียญเทพพระเสาร์ทรงพระยักษ์เพื่อปกป้องคุ้มครองดวงชะตาให้แคล้วคลาดปลอดภัยประสบโชคลาภนะคะสำเร็จผลในเรื่องของหน้าที่การงานค่ะ